one ลุมพินี ยอดไอคิวอพิมลศรีหวังปิดเกมไวคิริลโคมูทอฟลุ้นคว้าสัญญา ONE ยอดไอคิวอภิมลศรีมวยซ้ายใจเด็ดวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์หวังกระชากสัญญานักกีฬา ONE มาครองให้ได้ โดยเตรียมปิดเกมน็อกคิริลโคมูทอฟวัย ยี่สิบหก ปีจากรัสเซียโดยทั้งคู่จะพบกันภายใต้กติกามวยไทย รุ่นนอแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอในฐานะคู่เอกศึก one ลุมพินี แปดสิบเก้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับยอดไอคิวอพิมลศรีเข้ามาต่อสู้ใน one ลุมพินีตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสิบหก มีผลงานที่ยอดเยี่ยม ด้วยการเก็บชัยชนะได้ หก จาก เจ็ด ไฟท์ที่ลงแข่งขัน โดยผลงานล่าสุดเพิ่งขึ้นชกคู่เอกในศึก one ลุมพินี แปดสิบสอง เมื่อ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยสามารถเอาชนะคะแนนเหนืออับดัลลาไดยาคีเอฟนักสู้รัสเซียไปได้แบบเอกฉันท์ ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ราฟี่โบฮิก versus ยอดไอคิวอพิมลศรี ยอดไอคิว versus อับดัลลา โดยยอดไอคิวอพิมลศรีจะต้องเผชิญหน้ากับนักสู้รัสเซียเป็นครั้งที่ สี่ ในรายการนี้ โดยในไฟต์นี้ต้องปะทะกับคิริลคูมูทอฟนักชกอาวุธหนักที่น็อกคู่ต่อสู้มาแล้ว สาม ไฟต์โดยล่าสุดเพิ่งไล่น็อกเฟอร์ซานชิเชกนักสู้จากตุรกีในศึก one ลุมพินี เจ็ดสิบสี่ เมื่อ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางนักสู้จากบุรีรัมย์ศึกษาคู่ต่อสู้มาเป็นอย่างดีและหวังปิดเกมสวยๆ เพื่อโอกาสคว้าสัญญานักกีฬา ONE สำหรับคิริลผมศึกษาเขามาหนักมาก เขามีจุดแข็งคือหมัดฮุกซ้ายกับหมัดขวาตรงที่ดี โดยเฉพาะฮุกซ้ายที่น็อกนักมวยไทยมาแล้วหลายครั้งสเต็ปขาดีแต่อาวุธอื่นๆ ผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าแน่นอน คิริล โคมูทอฟ จุดอ่อนเขาไม่บังลูกเตะวันที่เขาแพ้เฟอร์รารี่คงเป็นเพราะเขาไม่บังแข้งเลย ทำให้แพ้เพราะจุดนี้ผมเลยคิดว่าจะคัดลอกแผนมาใช้บ้าง อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่จะมาผสมผสานสไตล์ของเราเพื่อสู้กับเขาในไฟต์นี้ ผมเข้าใกล้สัญญา ONE มากแล้วอีกไม่ไกลเกินเอื้อมจะไปถึงจุดนั้น ถ้าน็อกเขาได้ศุกร์นี้ อาจจะเป็นวันของผมผมจะต้องชนะเขาให้ได้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot one dot com Facebook YouTube วันคู่แรก เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่มรับสัญญาณสด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที